สวัสดีค่ะ นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นส่วนผสมเขาเรียกว่าพูดผิดนะคะทุกคนรางจืดค่ะนะคะอ่าพี่เนี่ยก็ทำช่อง YouTube นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากทำช่อง YouTube นะคะพี่ก็จะเอาความรู้จากอาจารย์ครูบาอาจารย์ชื่ออาจารย์เสกสรรนะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยแต่เราจะขอแบ่งปันในเรื่องของสุขภาพก่อนนะคะหนึ่งรางจืดเนี่ย ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างเนาะล้างน้ำตาลในเลือดนะคะกินของหวานมากๆทุกวันจะเกินความต้องการของร่างกาย น้ำตาลร่างกายไม่ใช่หมด ใช้ไม่หมดค่ะจะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะคะไปก่อผนังหลอดเลือดเกิดเป็นขนเล็กๆตามผนังหลอดเลือดค่ะโดยปกติหลอดเลือดต้องต้องสะอาดนะคะเรียบและโล่งเลือดจึงไหลเวียนไม่ดีค่ะได้ดีนะคะแต่น้ำตาลที่สะสมในเลือดมาก ทำให้หลอดเลือดไม่ยืดหยุ่น เมื่อเวลาอาการอากาศเปลี่ยนจะไม่สบายเช่น อากาศร้อนหลอดเลือดก็ไม่ขยายตัวอากาศเย็นหลอดเลือดก็ไม่หดตัว เป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดหัว ถ้าคนที่หลอดเลือดสะอาดยืดหยุ่นดีเลือดจะไหลเวียนได้สะดวกควรงดกินน้ำตาลมากเกินความต้องการของร่างกายนะคะ กินน้ำรางจืดเพื่อล้างน้ำตาลในเลือด กินใบมะยมสดหรือต้มรากเตยกินน้ำ ก็ช่วยฟื้นฟูตับอ่อนเมื่อตับอ่อนแข็งแรงการคุมน้ำตาลจะดีขึ้นเอง ต้องกินเป็นประจำนะคะเพื่อนๆความรู้นี้เอามาจากนะคะสมุดธรรมะที่วัดบกวนนะคะที่มีกัลยาณมิตรมาแจกไว้นะคะเป็นของหลวงพ่อโสธรนะคะทุกคนก็ขอให้บารมีของหลวงพ่อโสธรคุ้มครองเพื่อนๆที่มาติดตาม ทำให้เพื่อนๆได้รักตัวเองมากขึ้นแล้วก็สุขภาพดีนะคะ ก็ลองไปหามากินแถวบ้านใครมีก็ถ้าไม่ คือต้องการประหยัดงบนะคะเสียงดังเขาทำนะประหยัดงบในการที่ไม่อยากกินอาหารเสริมใช่ไหมแต่พี่กินอาหารเสริมค่ะทุกคนคะเพราะรู้สึกว่ามันง่ายค่ะแต่รางจืดเนี่ยเราก็เคยไปเอามากินนะคะรสชาติแบบ กินง่ายทานง่ายค่ะเออนะคะ ก็ลองไปหารางจืดมากินพี่ก็เคยกินเหมือนกันนะคะหลายครั้งเหมือนกันค่ะเนาะแต่ว่ามันก็มีสองด้านนะทุกคนผลดีกับผลเสียแต่ไม่ใช่ว่าจะให้พวกเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยกินทุกวันทุกวันเนาะให้กินบ้างไม่กินบ้างนะสำหรับใครที่กินของหวานมากเกินไปจริงๆแล้วเรากินเข้าไปสะสมก่อนหน้านี้เมื่อเราเป็นเบาหวานแล้วนะคะเราก็ต้องล้างเขาค่ะนะคะเพื่อนๆเราต้องล้าง ของหวานเก่าออกมาด้วยนะคะอ่ะเพื่อจะให้เส้นเลือดเราไหลเวียนดีค่ะ ก็นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไป